ท่านผู้ชมที่เคารพครับในขณะนี้ทีมข่าวรายการนุชฟอร์ไลฟ์มาอยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ มาที่นี่ทำไมโอ้โหบ่งบอกเลยว่าเกษตรกรที่นี่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์กับมะม่วงประทับใจมากฮะ สุรเชษฐ์มากรไม่ได้มาคนเดียวครับวันนี้มาพร้อมกันกับใครเอ่ย
ใครสวัสดีครับโอ้โห
โอ้อยู่ด้านหลังเลย ไปมุดทำอะไรอยู่อะ
มะม่วงโอ้มันดกเต็มเลย
เต็มเลย
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่มาดูมะม่วงเนี่ยเยอะเลย
โอ้ย ด้านหลังเยอะมากท่านผู้ชมครับ
โอ้
เจ้าของสวนใครเนาะสวัสดีครับ
ครับครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำ
ครับผมชื่อดำรงชัยคุ้มสิริชื่อเล่นชื่อเหน่งครับผม
ตัวเองหน่อย นะพี่เน่งฮะเจ้าของสวนมะม่วงแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเรื่องราวของมะม่วงในความประทับใจ ก่อนอื่นจะใช้อะไรมาเดี๋ยวค่อยคุยกันแต่คนที่แนะนำนุชฟลายให้กับพี่เน่งรู้จักคือใครเอ่ยใครฮะ
ครับ
คนไหนฮะนี่นะอ่ะแนะนำตัวครับ
ครับเกียรติเกียรติครับ
ครับผมจ่าสิบเอกสมเกียรติเผื่อแผ่ครับเป็นผู้บริหารศูนย์บริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลครับ
ครับ
อยู่
จังหวัดสุโขทัยครับ
อยู่ที่สุโขทัยนะ
อ๋อ
ครับผม
โอ้นะอ้าวนี่จ่าสมเกียรติเป็นคนแนะนำให้เขาได้รู้จักนุชฟอร์ไลฟ์ฮะแล้วโอ้ยใครเรานำมากันเยอะแยะมากมายเนี่ย
นี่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  เสื้อสีส้มนี่ใครเนี่ย
อันนี้ใครเนี่ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับภรรยาครับผม
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ภรรยาอ๋อแนะนำตัวฮะ
สมใจคุ้มสิริค่ะ
คุณสมใจคุ้มสิริเป็น
ยิ้มแก้มปีเลยมะม่วงดีอย่างเงี้ย
เนาะ
ครับ
โอ้ตำแหน่งก็มีเมียดี อันแนะนำฮะนี่เป็นพยานจะ
นี่พยาน
ชื่ออะไร
ค่ะดิฉันคือนางสำลีเขียวฤทธิ์ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
คุณสำลี
อืม มาเป็นพยานใช่ไหมวันนี้
ค่ะมาเป็นพยานค่ะ
มาเป็นพยาน วันนี้สักขีพยานท่านผู้ชมครับแล้วคนโน้นล่ะใส่เสื้อสีแดงเนี่ย
ค่ะใส่เสื้อสีแดงเหรอคะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
<laughs> ก็เป็นแม่ทีมของคุณสมเกียรติก็มาด้วยกันค่ะก็มาแนะนำเขาใช้คือจันทาแสงซื่อค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอฮะ เหรอ อ่านี่
นี่ครับท่านผู้ชมแหวกนิดนึง
ไหนไหน
ครับครับ
แหวกนิด
เอาแห
ครับครับ
นึงนี่นี่
วกโอ้โห
นี่เห็นไหมเนี่ยมันทำไมติดเยอะอย่างนี้ล่ะพี่
อะไรเนี่ย
ครับนี่ขนาดติดขนาดนี้มันสลัดลงมาเยอะเลยข้างล่างนะครับนะ
นี่ขนาดสลัดแล้วนะ
นี่นี่นี่คือสลัดลงมาใช่ไหม
โอ้โห
ครับผม
ท่านผู้ชมครับต้องถามเบื้องต้นเลยบอกพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีมะม่วงจำนวนกี่ไร่กี่ต้น
อ๋อประมาณสองร้อยต้นนะครับผมเจ็ดไร่ครับผม
เจ็ดไร่สองร้อยต้น
เยอะ
ปลูกพันธุ์อะไรบ้าง
มันมีหลายพันธุ์นะครับน้ำดอกไม้แล้วก็ม่วง แก้วมะม่วงฟ้าลั่นแล้วก็ หัวโตครับผม
โอ้
ม่วงม่วงเปรี้ยวแล้วก็ม่วงกินสุก
อะไรฮะ
ม่วงมันด้วยครับ
เลยฮะโอ้โหหลายพันเนาะ
มีหลายรุ่นมีหลายปี
หลายรุ่นหลายปี
แล้วต้นนี้กี่ปีแล้วครับพี่
เออเนี่ยต้นนี้
ต้นนี้ประมาณห้าห้าปีเจ็ดปีครับผม
ห้าปีถึงเจ็ดโอ้โห
อืม โอ้โห
เสียบเสียบไว้ตรงนั้น
นะฮะ
แล้วมันทำไมถึงดกอย่างเงี้ยครับ
ผมใช้นุชฟอร์ไลท์ครับผม
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยเนี่ยพวงเดียวนะเนี่ย
วันนี้พวงเดียวนะท่าน
โอ
ขั้วเห้นียวขั้วเหนียว
ผู้ชม โคมันเหนียวกว่า
ขั้ว
เพราะว่าผมเคยใช้อย่างบริษัทขายตรงมาหลายอย่างพวกแคลเซียมโบรอนเนี่ยพอดีผมรู้จักกับสมเกียรติสมเกียรติแนะนำผมมาผมก็มาทดลองดูอ่ะมันก็แปลกตาผมว่าเออ
ครับ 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 ไอ้ครั้งที่แล้วที่ใช้มันดกแบบนี้ไหม
ของกึ่งๆแล้วก็ไม่เห็นมาอย่างนี้มันไม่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 ดกมันพาวๆครับผม
มันพาว
บางทีก็ออกแถบนึงอีกแถบนึงไม่
เดี๋ยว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 
ๆอ๋อ
ออกอะไรเงี้ย
นี่ขยายความหน่อยคนอีสานคนใต้คนเหนือก็ฟังไม่รู้เรื่องไอ้พอพลาวมันคืออะไร
พาวแสดงว่า
มันมันไม่เพิ่มมันไม่เพิ่มอะครับ
มันไม่เพิ่ม
มันไม่เพิ่ม
อีอย่างนี้เพิ่มไหม
ไอ้นี่เพิ่มนะ
ไม่ดกมันไม่ดกอะค่ะ
มันไม่ดกนะ
มันไม่ดกค่ะ
นี่นี่นี่ผมเห็นไม้
อ่ะแล้วมาทำอะไรอ่ะ
ไม้ทำไมอะพี่
กลัวมันหักครับผม
ฮะ
กลัวมันหักกิ่งหักครับผม
ค้ำกิ่งค่ะ
ความจริง
กิ่งหัก โอ้โห
โอ้โห นะ เมื่อก่อนนี้ใช้แล้วมันไม่ดกเนี่ย พอจะรู้สาเหตุไหมมันเพราะอะไร
ก็ผมใช้เจ็ดเจ็ดวันสิบวันมันคือว่าอากาศบางคนก็บอกว่าอากาศ
อืม
แต่นี่ผมก็ทบหนาวนะเจอหนาวที่ผมนี่มะม่วงนอกฤดูมะม่วงละสารปกติผมจะไม่
อืม
อ๋อ
ไม่ดกถึงขนาดนี้
เดือนนี้เดือนอะไรครับ
มกราครับผม
เดือนมกราแสดงว่าเป็นมะม่วงนอกฤดู
ผมดึงดอกประมาณเดือนตุลา
อ๋
นี่
ดึงดอกเดือนตุลา
นี่เห็นไหม
อ อ่าฮะ
นะ ทีนี้รู้แล้วนะว่าสาเหตุที่ใช้อย่างอื่นแล้วไม่ดกแต่ใช้นุชฟลายแล้วทำไมถึงดก ถึงแม้กระทบหนาก็ยังดก
แต่ผมไม่เคยใช้เชื้อรานะเนี่ย
นะ
ผมไม่เคยฉีดเชื้อราอื่นมาใส่เลย
อ๋อเหรอ
โอ้โหใช้นุชฟอร์ไลฟ์อย่างเดียวเลย
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
ใช้นุชฟลาย
เมื่อก่อนผมกลัวฝนตกปุ๊บผมต้องฉีดเชื้อราไง
โอ้ ครับ
เหรอครับ
เพราะกลัวไม่ได้มะม่วงขาย
ใช่เพราะว่ามันชะหมดเลย
อ่ะแล้วผมมาดูนี่ปุ๊บมันเขียนว่ายับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไง
ครับครับครับ
อืม
ผมก็เลยทดลองดูเป็นไงเป็นการเออมันก็เห็นผล
ไม่ต้องใช้เชื้อรา
จะได้พึบเลย
ทึบเลย
โอ้โห
เริ่มต้นการใช้นุชฟลายยังไงตั้งแต่เริ่มต้นใช้สูตรไหนก่อน
ตามหลักแนะนำจริงๆแต่แต่งกิ่งเนี่ยผมมาเจอสมเกียรติช่วงแต่งกิ่งไปแล้ว
แต่งกิ่งไปแล้ว
อ๋อ
แต่แต่ผมมาใช้สูตรสองคือช่วงทำดอก
อืม
อ๋อช่วงดึงดอก
อืมต้องดึงดอก
ครับผมทำดอกทำดอก
อ๋อเอาเอาสูตรสองเนี่
อ๋อที่
เนี่
เอาสูตร
ยนะ
ยครับเนี่ยทำดอก
สองนี่นะ
อ๋ออย่างเดียว
อืม
ครับอย่างเดียว
โอ้โห
อัตราส่วน
ผมใช้ห้าซีซีแต่คือว่าถังสองร้อยลิตรเนี่ยผมใช้ประมาณห้าสิบซีซี
โอ้โหประหยัดมากเลย
อืม ประหยัดเนาะ
ปกติแล้วนะครับพี่เพราะว่ามะม่วงลาดสารเนี่ยถ้าออกลูกเมื่อไหร่ต้นมันจะโทรมแต่อันนี้
ใช่
อืม
ใบมันจะเข้ม
ออกลูกไปแล้วเนี่ย
ใบมันจะเข้ม
ใบไม่เห็นโทรมเลย
ใบเขียวเข้มไม่ส้ม
โซไหม โอ
แสด้งว่าความสมบูรณ์ของต้นมะม่วงที่ลาดสารไปเนี่ยมันดีใช่ไหม
เขาฟื้นตัวดี เขาฟื้นตัวดีไว
โอ้โหฟื้นตัวดี
โอ้
นะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ดึงดอกช่อมันแตกดีไหมตอนนั้น
ช่อมันออกคือว่าที่ออกก็ออกคือออกไปแล้วแถบคือติดลูก
ครับ
ไอ้ที่ไม่ออกปุ๊บมันก็เริ่มทยอยออกมาใหม่เอานุชฟอร์ไลฟ์อย่างเดียวคือฉีดปุ๊บเขาจะทยอยออกมาเอง
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
ระยะแรกคือใช้แบบมันเป็นอะไรอยู่
เดือยไก่
เดือยไก่คือว่าเริ่มแทงครับมันจะเริ่มแทงคือตอนนี้มัน
เดือยไก่เดือยไก่เป็นไง
นู่นนะคะมองข้างหลังเห็นเรื่องเลยค่ะ
ไม่มีกันแส้เนี่ยเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้คือเดือยไก่อันนี้นี่คืออะไร
มันจะเป็นขาวๆเนี่ยเดือยไก่ อันนี้มันจะเริ่มออกมา
แน่เดือยไก่ก็นะ
อ๋ออันนี้คือเดือยไก่ใช่ไหม
อ๋อนั่นเดือยไก่เดือยไก่
เนี่ยครับเดือยไก่เนี่ย
เออเหรอฮะ
เนี่ยเดือยไก่
แล้วระยะต่อมาคือระยะ
ก้างปลา
ก้างปลา
มาข้างบนนู้นค่ะ
นู่นเนี่ยก้างปลาเนี่ยครับ
ไหนฮะไหนฮะอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้คือก้างปลาใช่ไหม
ยังไม่บาน ก้างปลาครับผม
เออเหรอแล้วระยะอะไรต่อที่ใช้
ครับ แล้วก็บาน
ช่วงบ่าย
บานเนี่ยครับ
ช่วงบาน
ก็ดอกบาน
เนี่ยบานเนี่ยครับ
บานเออคุณชัย
ครับ
แล้วต้นนี้มันครบทุกระยะเลยนะ
ครบทุกระยะเลย
ไม่ว่าจะเป็นเดือยไก่ก้างปลาแล้วก็บาน
แสดง
มันออกเองมันไม่พร้อมกันไง
ก็แสดงว่าจะมีเงินใช้แบบไม่ขาดมือ
โอ้ โอ้นี่
เก็บเรื่อยๆไง
โอ้มันได้เรื่อยเลยนะถามหน่อยประหยัดไหม
เก็บเรื่อยๆ ประหยัดเพราะว่าทั้งสวนนี้เพิ่งหมดไปขวดเดียวขวดที่สองเพิ่งเปิดนะ
ว้าย
เอาใหม่ที่
โอ้โห
เอาใหม่ที่
ว้าย
เอาเรื่องจริงมาดูขวดที่บ้านได้เลย
เอาเหรอ
ผมไม่โกหก
โอ้โหพระคุณนะเมื่อก่อนเคยลงทุนขนาดไหนกว่าจะได้ผลผลิตออกมาขนาดนี้เยอะไหมอ่ะเอาเปรียบเทียบกันหน่อยดูดิ
นั่นนั่น
ประมาณ
ที่ที่เคยใช้เคมีมาอยู่
เออ
เอาเอาพวกทั้งปุ๋ยทั้งปุ๋ยทั้งดินทั้ง
ครับ ครับครับ
ทั้งหมดอะ
ทั้งสวนนี่ก็ประมาณสองหมื่น
เมื่อก่อนนี้นะ
สองหมื่น
อืมค่าลงค่าแรงบวกเลยนะ
ค่าแรงผมไม่ไม่ไม่ได้บวกว่าไง
อ๋อไม่คิดไม่คิดค่าแรงคิดแต่ค่าสารเคมีอย่างเดียว
อ๋อไม่คิดไม่คิดนะ เอาค่าสารเคมีอย่างเดียว
มาปีนี้
ลดเชื้อราลงไปเอาตัวนี้เข้ามา
ครับ
อืม
แทน
ครับ
อืม
แล้วผลตอบแทนมันมากกว่าไง
ครับ
อืม
แต่ยังไม่ถึงสองหมื่น
อืม
ยัง
แสดงว่ามันลดต้นทุนไปเยอะเลย
แต่ผลผลิตมันไม่เหมือนอย่างนี้
โอ้
อ๋อเขาดูที่ผลผลิตไง
นั่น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 
ผมดูผลผลิตต้นทุนผมเหมือนเดิมทางพื้นพื้นนี่เหมือนเดิม
ถาม ถามผลผลิตเมื่อก่อน เป็นไงเมื่อก่อน
ทั้งสวนนี่ผมมันเก็บข้อมูลหมดแล้วนะที่ผมในสมุดที่ผมบันทึกไว้
อ่าอ่า
ครับครับ
สิบเอ็ดตัน
อ่าอ่า สิบเอ็ดตัน
ทั้งสวนเนี่ยสิบเอ็ดตัน
อ่า
แล้วมันดกอย่างนี้ไหมล่ะปีที่แล้ว
ไม่ แล้วปีนี้มันดกอย่างที่เห็นเนี่ยคาดว่าจะได้สักกี่ตัน
มันมากกว่าแน่มากกว่าแน่
เหรอฮะ
มองดูแล้วมากกว่า
เออแล้ว
เดี๋ยว
พูดได้เต็มปากเลยพูดได้เต็มปากว่า
มาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถามนิดนึงก็คือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับที่
มากกว่า
อืม
ใช้ก่อนที่จะใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยนะครับใช้สารเคมีเนี่ยโรคและแมลง
อืม
เยอะไหม
เมื่อก่อนผมใช้ยาคือว่าปกติแต่นี่ผมลดยาลงด้วย
อืม
ลดยาสารเคมีที่ป้องกันโรคแมลงอะนะ
เมื่อก่อนไซเพอร์ผมใช้ร้อยหนึ่ง
อ่า
อืม
ตอนนี้ผมเหลือห้าสิบผมกลัวดอกมันจะร้อน
โอ
อืมอืม้
ลดครึ่งหนึ่ง
ลดครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
โอ้โห
นะ
ยานี่ไม่ค่อยเปลืองสังเกตดูเพราะว่ามันจะปฏิกิริยามันจะออกออกฤทธิ์เร็ว
อืมอืมผิวของผล
ผมสังเกต
และก็ใบลองพิเคราะห์ดูซะหน่อยสิว่าเป็นไง
ใบมันจะเข้ม
นี่
ใบเข้มไหม
ลูกจะนวลผิวสวย
ขนาดออกลูกแล้วใบยังเข้มอยู่เลย
โอ้เหรอ
ใช่ไหมเขาเรียกว่ามันไม่เครียด ใช่ไหมครับ
ฟื้นตัวเร็ว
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 นั่นดูเนี่ยดูเนี่ย
นะผิวของมะม่วงสวย
โอ้โหนั่นนั่น
นะ
นั่นนั่นดูนะดูดูพี่เขาจับน่ะน่ะ
นู่นอันนั้นอันนั้นมะม่วงอะไรอันนี้ตอนนี้ตอนนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
โอ้โห
น้ำดอกไม้สีทอง
นี่น้ำดอกไม้สีทอง
แล้วลูกใหญ่ไหมครับเนี่ย
นะ
ก็เมื่อก่อนมันก็ประมาณสามลูกโล
สามลูกโลอือหือ
สามลูกโลโอ้นี่
สี่ขีดสามขีดกว่า
เหรอ
กาตอนนี้ก็ประมาณสองลูกโล
เหรอ
โอ้โห
อายุของมะม่วงอันเนี้ยประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้หรือว่าไงครับ
กี่กี่วันละ
ตอนนี้ก็มาอีกห้าสิบวันเก็บเกี่ยวผมก็จะห่อถุง
จะห่อถุง
ผมก็จะใช้ถุงห่อเพื่อทางเพียงครับผม
อืมกำลังจะเริ่มห่อแล้ว
กำลังจะเริ่มห่อ
จะเริ่มห่อกำลังจะเริ่มห่อ
อืม
นะจะเริ่มห่อเพราะห่อถุงก็มาในห่อเพื่ออะไร
ให้อะไรคือว่ามันระบบของมันจะสวยและหนึ่งแมลงพวกโรคแมลงก็ไม่เข้าทำลาย
เอาเห
อ๋อ
สารเคมีปลอดสารพิษ
รอฮะ เอาเหรอฮะ
แมลงวันทองมันเจาะไม่ได้
ครับผม
อ๋อเหรอฮะ
การใช้ผลิตภัณท์ของนุชฟอร์ไลฟ์นะผมคิดว่านะ มันน่าภูมิใจเพราะว่าผลิตภัณฑ์ขายตรง ต่างๆที่ผมเคยใช้มาเนี่ย อัตราการส่วนอ่ะนุชฟอร์ไลฟ์ใช้น้อย
อืม
ผลที่ได้มามันคุ้ม
อืม
เพราะว่าหนึ่ง ลดปัญหาการใช้เชื้อราแล้วหนึ่งอย่างผลผลิตมันดก
ผลผลิตดก
ดกมาก
ดกมาก
ผิวสวย
ผิวสวยด้วย
มะม่วงฟื้นตัวเร็วผม
นี่ไงนี่ไงความเป็นชีวภาพของนุชฟอร์ไลฟ์จะช่วยเกษตรกรยังไงได้มั่งความเป็นชีวภาพเนี่ย
หนึ่งอย่างคือว่าใช้สารเคมีน้อยลง
อืม
อืม
ลดต้นทุนเรื่องสารเคมี
อืมอืม
เพราะหนึ่งอย่างการของนุชฟอร์ไลฟ์นี่การผสม เกสรหรือว่าผมผลใหญ่นี้ผมผมมั่นใจคือว่าแน่นอน
ท่านผู้ชมครับนี่คือความประทับใจฮะแต่ว่าคนแนะนำเนี่ยเขาประทับใจมากกว่า
ครับ
ปลื้มมากๆเลยครับ
อืม
เพราะว่าคือหนึ่งพี่เขามีความรู้เรื่องเกษตรดี
อ๋อเหรอฮะ
แล้วมาได้ใช้สินค้าดีด้วยผลผลิตเลยออกมาดีครับ
อ๋อ นี่เห็นไหมนี่ต้องต้องถามแม่บ้านหน่อยเห็นผลผลิตออกมาดีอย่างนี้คิดยังไง
นี่นี่ ครับ
คิดยังไง
ก็ ปลื้มอ่ะเป็นปลื้มอ่ะดีใจอ่ะที่ได้ผลผลิตเยอะ
เหรอ
ครับ
อ๋อเหรอ
ก็
อืม
ชวนเขามาดูอะไรกันเงี้ยบางทีเขาก็เอาไปใช้กันมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะ
น่านน่านน่านเพิ่นผ่านมามันไม่ติดเยอะอย่างเงี้ย
เหรอ
ค่ะเขาไม่ได้ใช้ของเราแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เราแนะนำไปเขาก็บอกว่า ผิวสวยมากเลย
นี่
เมื่อวานนี้เขาให้ไปส่งอีกหนึ่งขวด
นี่
นั่น
นะ
เออนี่นะเห็นไหมใช้ดีแล้วบอกต่อ
นั่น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 โอ้โห
วันนี้ไม่มา
อันนี้จากมะม่วงที่เราเด็ดมาอันนี้มะม่วง
ฟ้าลั่นครับ
เขาระบุว่าเปรี้ยว
ยังยังไม่ได้ที่เนี่ยดูดิ
ยังไม่ได้ที่เม็ดยัง
เจ็ดสิบ
ยังเนี่ย
อ่อนอยู่เลย
เปอร์เซ็นต์
ยังอ่อนอยู่เลย
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้กินกิน
เออ
ครับ
ตั้งเก้าสิบ
ถ้าเป็นคนก็ยังเด็กอยู่เนาะ
อ่า
นี่
คุณชายต้องมากินอันนี้ เออนี่อันนี้ปอกเห็นเห็นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ลั่นเห็นเห็นเลย
อืม
อือหือลั่นเห็นเห็นเลย
อือหือไม่คุณไม่ทุนหัว
อือ
อันนี้
มันยังไม่
หือ
เขายังอ่อนอยู่เลยเนาะ
นั่นนะ
อ่อน อือหือกรอบโบ๊ะ หวาน
ไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ
อืม
ไม่ค่อยเปรี้ยว
อืมไม่เห็นเปรี้ยวเลยไหน
ไม่ค่อยเปรี้ยวปกติมันจะเปรี้ยวโดนะ
อืมปกติเหรอ
อ่าปกติจะเปรี้ยวโดนะอันนี้มีรสหวานออกด้วย
เออนี่ไง
อืม
เอาจริง
ใช้นุชฟอร์ไลฟ์เห็นไหม
ขนาดยังไม่ได้ที่นะเนี่ย
ใช้นุชฟอร์ไลท์ไง
อืม
อือหือ
ไอ้ใครสั่งมาให้หนุ่มพูดป่ะเนี่ย
นี่นี่นี่ เออ มีคนจ้างให้พูดไหมถามจริง
เออไม่มี
มีคนเขาบอกว่าแหมเนี่ยไปจ้างเกษตรกรมาพูด
โอ้โห เกษตรกรจะมาโกหกทำไมล่ะ
แต่นะเนาะ
ใช่เนี่ยดูสิเนี่ย
อืมเนี่ย
โอ้โห
เริ่มบานแล้วบานแล้วหัวบานเนี่ย <laughs> อยากจะแนะนำให้หันมาใช้นุชฟอร์ไลท์นะนุชนุชฟอร์ไลท์ให้
โบ๊ะเลย
ให้สิ่งดีๆกับเราเยอะแล้วก็ให้
อืม
ให้โอกาสเรา หลายๆอย่าง
ครับ
ก็อยากให้เกษตรกร หันมาดูมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์ดูว่า ผลิตภัณฑ์นี้เขาดีเพราะว่าผมลองผลิตภัณฑ์ขายตรงมาหลายอย่างแล้วคือว่า มันแตกต่างกันจริงๆผมยอมรับ
อืม
เพราะว่าผมก็ทางด้านเกษตรเนี่ยผมเรียนเกษตรมาผมผมผมรู้ครับ ขอให้เกษตรกรรวยๆทุกคนครับผม
อ่า
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดปีไม่ได้เจอกันครับ
อืม
ครับ
เอาสิ่งดีๆมาให้ผมเนี่ย
อืม เอาเลย
เพราะว่า นุชฟอร์ไลฟ์ผมก็แนะนำให้เขาใช้
อืม เลยฮะ
ครับ
ครับ
กับ
จากนั้นมาก็ติดต่อกันไปเรื่อยๆเลยครับ
เอาเลยฮะ
ครับ
กระชับมิตรด้วยความเป็นเพื่อน
ด้วย
ใช้
นี่ด้วยนุชฟอร์ไลท์นี่เอง
นุชฟอร์ไลท์
พอใช้บริษัทอื่นว่าว่าอะไรก็ช่างผมไม่ดูถูกนะสินค้ามันก็มันแตกต่างกันจริงๆถ้าคุณมาลองทดลองใช้ดู
อืม
ครับ
เอาเลยฮะ
นะผมลองยง
ครับครับครับ
เนี่ยสินค้าแตกต่างจริงๆนี่คุณชัย
ครับ
กำแน่นเลยไหมล่ะ
กำแน่นไม่ยอมปล่อยเลย
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้คืออะไรคุณชัยบอกหน่อย
เคียร่าครับนี่
มันเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือ เชื้อรานะครับป้องกันเชื้อรานะครับแล้วก็ช่วยเรื่องขั้วเหนียวแล้วก็ช่วยให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วยนี่ตัวนี้
ครับผมนะใช้นิดเดียวนะ
สุดยอดเลยเก็บเกี่ยวก่อนกำหนดด้วย
กี่ซีซี กี่ซีซี
สามถึงห้าซีซีเองครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนิดเดียว
นิดเดียวเนาะ ชีวภาพปะ
ครับชีวภาพครับปลอดภัย
นี่ท่านผู้ชมครับสิ่งที่เราคุยกันวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรมากและท่านผู้ชมและฮะเกษตรกรทั่วไทยเปิดใจให้กับนุชฟอร์ไลฟ์แล้วหรือยังรายงานตรงจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย